더는 참을 수 없을 것 같 아.
สวัสดีครับ พบกับ Witty P. Chanel D นะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วผมไป เอาเจ้า DJI FPV มานะครับ แล้วก็บินไฟแรก ให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ลองกลับไปดูนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเทียบดูระหว่างว่าการบินลำประกอบนะครับ กับ DJI FPV เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์แล้วนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านก็คิดว่ายังไม่มีประสบการณ์นะครับ อาจจะบินแค่ลำประกอบนะครับ หรือบินแค่ DJI FPV นะครับ ไม่เคยบินลำประกอบ นะครับ หลาย ๆ ท่านก็น่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการบินของ Drone ยี่ห้ออื่น ๆ นะครับ รวมถึง DJI ที่เป็น Mini หรือ Phantom หรือ Mavic Air นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับ แล้วก็มีจุดที่แตกต่างกันนะครับ บางส่วนนะครับ วันนี้จะมาคุยให้ฟังนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เมื่อบิน DJI FPV เทียบกับลำประกอบเนี่ยนะครับ รีโมทของ DJI FPV นะครับ นี่ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ในส่วนของลำประกอบก็เป็นแบบนี้นะครับ ความแตกต่างในส่วนของ original เนี่ยหมายถึงว่าต้นฉบับจริงนะจะเห็นว่ารีโมทของ DJI อ่ะมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ stick ซ้ายนะครับ แต่ว่าถ้าลำประกอบมันจะลงมาสุดนะครับ มันมีเหตุผลของมันนะครับ การบินทั้งลำประกอบแล้วก็ DJI FPV นะครับ มี 3 โหมดเหมือนกันนะครับ 3 โหมด ไม่ใช่เหมือนดิ ต้องเรียกว่า 3 โหมดเท่ากันนะครับ แต่เหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนนะครับ ตัว DJI FPV เนี่ย basic ในส่วนของการบินพื้นฐานเนี่ย มองได้เมื่อเทียบกับ Drone รุ่นปกติของ DJI ก็คือ Mavic Mini Mavic Air Phantom หรือ Drone รุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่น SJRC หรือว่าตัว อะไรอะตัว Hubsan นะครับ หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ รีโมทการ control ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งตัว DJI เนี่ย FPV เนี่ย3โหมดก็จะมีโหมด N นะครับ normal นะครับ โหมด S ก็คือ speed นะครับ แล้วก็โหมด M ก็คือ manual นะครับ ในส่วนของ FPV เราเนี่ย ก็มี 3 โหมดนะครับ เช่นกันก็คือว่า Angle นะครับ Horizon แล้วก็Arco นะครับ ต่างกันยังไง ต่างกันอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ FPV เนี่ย โหมด Angle น่ะ มันจะสามารถบินได้ในแนวนี้นะครับ เลี้ยวอะไรเหมือนกับโหมด normal ในส่วนของ FPV DJI นะครับ บินในแนวเดียวนะครับ ไม่มีการตีลังกาหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีตีลังกานะครับ ก็จะบินเป็นแนวราบนะครับ ขนานกับพื้นได้เนาะเอียงได้นะครับ แต่ตีลังกาพลิกไม่ได้นะครับ DJI FPV ก็เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของโหมด Horizon ในส่วนของFPV เนี่ย เราสามารถตีลังกาได้นะครับ ตีลังกาได้พลิกหน้าม้วนหลังอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่มันจะกลับแกนเดิมก็คือตามนี้นะครับทรงนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ DJI FPV โหมด S นะครับ โหมด S ของ DJI FPV มันตีลังกาไม่ได้นะครับ มันก็จะไปแนวเดิมเหมือนโหมด Angle ของ DJI ลำประกอบนะครับ หรือว่าโหมด S ในส่วนของ DJI FPV นะครับ ความแตกต่างของโหมด S กับโหมด N ของ DJI FPV ก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วเนี่ยโหมด normal เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโหมด speed จะอยู่ที่ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือ max นะครับ max โหมด N normal เนี่ยเซนเซอร์ทุกอย่างจะทำงานหมดนะครับ เซนเซอร์นะครับของ DJI อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือแล้วก็เวลาลงเซนเซอร์จะจับนะครับว่าห่างจากพื้นเท่าไหร่ มีวัตถุอะไรด้านหน้าหรือเปล่า ถ้าเป็นโหมด N จะทำงานหมดเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นโหมด S นะครับ เซนเซอร์จะมีการเตือนนะครับ เป็นหน้าจอแดงๆ ถ้าดูในแว่นนะครับ จะเป็นแดงๆ แต่ว่าเซนเซอร์ จะเตือนเท่านั้นนะครับ จะไม่ทำงานให้หยุดนะครับ เช่น คุณบินตรงไปนะครับ ตรงไปที่รถ สมมติรถตรงนี้นะครับ โหมด N มันจะหยุดนะครับ แต่ถ้าโหมด S มันจะขึ้นมาเตือนเฉยๆว่ามีวัตถุอยู่ข้างหน้า แต่มันไปต่อนะครับ ไปต่อ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหมด 2 โหมดแรกของลำประกอบกับลำ DJI FPV ก็มีความแตกต่างกันแล้วก็คือว่าถ้าลำประกอบเนี่ย โหมด Angle เนี่ยก็เทียบกับโหมด S ของ DJI นะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยตัวนี้เร็วกว่านะครับ โหมด Horizon ในส่วนของลำประกอบนะครับ เทียบกับโหมด S ของ DJI FPV ตัวลำประกอบตีลังกาได้นะครับ ตีลังกาได้ แต่ DJI FPV ตีลังกาไม่ได้นะครับ อันนี้ ต้องทราบกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผม เรียนรู้มาจากอาทิตย์ที่แล้วนะจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นโหมด M ของ DJI FPV นะครับ DJI FPV โหมด M เนี่ย มันเป็นโหมดการ control แบบ manual นะครับ การ control แบบ manual ซึ่ง ถ้าเทียบกับลำประกอบก็คือโหมด Arco นะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เหมือนละนะครับ เหมือนกันก็คือตีลังกาได้หมด แนวซ้ายขวาอะไรได้หมดนะครับ ในส่วนของโหมด manual นะครับ โหมด manual เนาะ ลำประกอบก็คือ Arco อันนี้เหมือนกันละนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือนะครับ เวลาที่เราบินลำประกอบเนี่ย การสับสวิตช์จากโหมด Arco กลับไป Angle หรือว่า Horizon มันสามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ หรือสับสวิตช์จาก Angle Horizon ไป Arco ก็ทำได้เลยนะครับ แต่ว่า DJI เนี่ย ถ้าเป็นตัวต้นฉบับจริงๆเนี่ย ออกมาแบบไม่แต่งเลยนะครับ การบินโหมด normal กับโหมด speed เนี้ยไม่สามารถสับไปโหมด M ได้นะครับ มันจะยังไม่ทำงาน จนกว่าคุณจะไปปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกด้านหลังนะครับ ของรีโมทโดยการขันตัวสกรูข้างในนะครับ เพื่อให้สปริงในส่วนของ stick ด้านซ้ายเนี่ย มันไปเหมือนดีไอลำประกอบนะครับ มันถึงจะบินโหมด manual ได้ แล้วการสับสวิตช์จาก M กับ S ไป manual เนี่ยไม่สามารถทำได้ต้องลงจอดก่อนนะครับ ต้องลงจอดก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลงจอดเราถึงจะขึ้นบินได้นะครับ ถึงจะขึ้นบินได้นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขในส่วนของการใช้รีโมทระหว่างลำประกอบกับ DJI FPV นะครับ อันนี้มาแชร์ทุกท่านฟังนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นข้อแตกต่างในส่วนของการควบคุมนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าในส่วนของ DJI FPV นะครับ มี 3 โหมด N S แล้วก็ M Normal Speed Manual นะครับ ในส่วนของลำประกอบก็จะมี 3 โหมดก็คือ Angle Horizon แล้วก็ Arco นะครับ DJI FPV S กับ N ไม่สามารถสับไปโหมด M ได้รีโมทของ DJI FPV ไม่สามารถสับจากโหมด N S ไป M ได้ทันที จะต้องมีการปรับที่รีโมทแล้วหลังจากที่ปรับแล้วการสับเปลี่ยนไปเนี่ย ก็ต้องลงจอดก่อนนะครับ ถึงจะบินได้เนาะแต่ว่า FPV เราทำได้เลย อันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับ ในส่วนการ control รีโมทก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยบิน DJI FPV หรือคิดอยากจะซื้อนะครับมาบิน ต้องศึกษานิดนึงนะครับ เพราะมันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบินในส่วนของ DJI FPV อีกทีนะครับ เพื่อให้ดูได้ว่าในส่วนของการ control SN มันเป็นยังไง ซึ่งคลิปที่แล้วจริงๆผมบินไปแล้วนะครับ บินไปแล้วก็วันนี้จะลองบินอีกทีนะครับ เพื่อให้ดูว่าการทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆ นานาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนโหมด M เนี่ยผมจะมาบินอีกทีอาทิตย์หน้าเนาะก็ขอศึกษาในเรื่องของข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาบินให้ทุกท่านดูในโหมด M นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวลำผมด้วยนะครับ เพราะว่าราคาก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบอีกทีนะครับ ว่าชุดลำประกอบกับ DJI FPV เนี่ย ถ้าคุณอยากได้ลำดีๆ ในส่วนลำประกอบเทียบกับ DJI FPV เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายต่างกันหรือเปล่านะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบแล้วกันนะครับเผื่อมีประโยชน์กับบางท่านนะครับ ที่คิดจะซื้อลำประกอบหรือซื้อ DJI FPV นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวดูเรื่องของการบินผมก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วครับสำหรับการเปรียบเทียบรีโมท2ตัวนะครับ การบินโหมดของFPV ลำประกอบกับ DJI FPV นะครับ มีข้อแตกต่างกัน คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ